เจ้าหน้าที่วัดหลวงพ่อโต อวดหลังสรพงษ์ชาตรี ล้มป่วยยิ่งลำบาก ทำรายได้หด ล่าสุดมีรายงานว่ามูลนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี เมตตาบารมี หรือวัดหลวงพ่อโต ที่ตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพ บริเวณหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งศูนย์สี่ถึงหนึ่งศูนย์ห้า ท้องที่บ้านโนนกุ่ม ตำบลมิตรภาพ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ที่สรพงษ์ชาตรี เป็นผู้ก่อตั้งนั้นแต่ด้วยระยะหลังที่ไม่ได้เดินทางไปดูแลสถานที่ดังกล่าวได้ เนื่องจากอาการป่วย นั้นเป็นสาเหตุให้พนักงานที่ทำหน้าที่ต่างๆในวัดหลวงพ่อโต หรือที่หลายคนรู้จักในนามวัดสรพงษ์ได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากไม่ได้รับเงินเดือน และค่าตอบแทนนานหลายวัน ทั้งนี้พบว่าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ บรรยากาศที่วัดหลวงพ่อโต มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาสักการะรูปหล่อ สมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี และเดินเที่ยวชมสวนอุทยานรอบๆวิหารค่อนข้างบางตา ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ถ้าเป็นวันหยุดจะมีนักท่องเที่ยวมากราบหลวงพ่อโต วันละนับพันคน อีกทั้งยังพบว่าอาคารเกือบทั้งหมดอาทิหอแก้ว ซึ่งเป็นอาคารที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆ ที่ให้ประชาชนกราบไหว้ ได้ปิดบริการ แม้แต่ร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวราดหน้า ที่เคยให้บริการกินฟรีก็ปิด เหลือเพียงวิหารที่ประดิษฐานรูปหล่อ สมเด็จพุทธาจารย์โต เพียงแห่งเดียวเท่านั้น ที่ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าสักการะบูชา ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่แผนกบริการนักท่องเที่ยวประจำ เผยว่าตั้งแต่โควิดระบาด นักท่องเที่ยวก็น้อยลง จนบางวันแทบไม่มีเลย พนักงานเดิมมี สองร้อย กว่าคน ตอนนี้เหลืออยู่แค่ สามสิบ คนเท่านั้น เมื่อนักท่องเที่ยวมีน้อย งานก็น้อยลง ผู้บริหารก็เลยเลิกจ้าง บางคนเคยรับเป็นเงินเดือน ก็เปลี่ยนเป็นจ่ายเงินรายวันวันละ สามร้อย บาท และบางเดือนหากคุณสรพงษ์หรือคุณดวงเดือนไม่ได้มา เงินก็ไม่ได้ นอกจากนี้พนักงานลูกจ้างยังได้เล่าอีกด้วยว่า ช่วงที่ไม่ได้เงินซื้ออาหารกิน บางวันก็ต้องถือคันเบ็ดไปยืนตกปลาในบ่อหลังวัด เพื่อนำไปทำอาหารแบ่งกันกิน ไม่งั้นก็ไม่รู้จะกินอะไร เพราะไม่มีเงิน ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ